รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อร่อยเลิศประเสริฐศรี
อร่อยเลิศประเสริฐศรีซอกแซกทุกที่ที่มีอาหาร ยิ่งศักดิ์เขาเป็นอาจารย์ด้านโภชนาการมานานแล้วนี่ ร้านไหนรสชาติอร่อยต้องเข้าไปหน่อยร้านนี้เข้าที มอบป้ายเพื่อการันตีไม่มีที่ติก็ชมกันไป ร้านไหนดูสกปรกจะบริโภคกันได้อย่างไร สะอาดถูกอนามัยอาจารย์ภูมิใจต้องให้ดูดี อร่อยเลิศประเสริฐศรี
แย่ ตาย ไม่ได้เรื่องเลยอะไรกันเนี่ย อ๋อสวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการอร่อยเลิศประเสริฐศรีอีกแล้วนะครับ ผิดหวังเจ้ากาแฟนี่ซะเหลือเกินคุณผู้ชมสังเกตไหมเดี๋ยวนี้อุ้ยร้านกาแฟเกิดขึ้นเป็นดอกเห็ดชุนะมีที่อยู่กระจิตลิดหนึ่งก็เปิดมุมกระโปรงมุมกาแฟกันใหญ่เลยตกแต่งร้านน่าเอ็นดูน่าเอ็นดูนะทุกที่แหละคุณผู้ชมเน้นความสวยงามความน่านั่งแต่กาแฟไม่เข้าท่าเนี่ยแก้วเนี้ยรสชาติยังกับเม็ดมะขามคั่วอุ้ยตายทุเรศมากเลยไม่เข้าใจเลยนะจะเปิดขายกาแฟแล้วก็หลอกลวงคนกินกันไปถึงไหนกับอีกกาแฟที่รสชาติไม่ได้เรื่องเนี่ยตาจะสงสารคนกินจังเลย วันนี้อร่อยเลิศประเสริฐศรีคงต้องหาร้านกาแฟดีๆมีสกุลลุนชาติมาฝากคุณผู้ชมบ้างแล้วล่ะหาข้อมูลดูซิมีร้านกาแฟที่ได้ระดับบ้างไหมเนี่ยในบ้านเมืองเราเนี่ยเฮ้อ อ๋อตายร้านบางหวานโอ้ยตายชื่อเก๋นะบางหวานไปดูข้อมูลดีกว่า
ท่านผู้ชมครับรายการอร่อยเลิศประเสริฐศรีของเราในวันนี้เอาใจคอกาแฟกันนะครับเราจะพาท่านผู้ชมไปที่ร้านบางหวานครับร้านกาแฟและขนมปังปิ้งที่ขึ้นชื่อเป็นอย่างยิ่งในขณะนี้เลยร้านนี้อยู่ปากซอยพระรามเก้า สี่สิบเก้านะครับย่านพระรามเก้าแค่นี้เองครับกาแฟสดและอาหารของที่นี่นะครับเลือกใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพดีมากๆเลยครับประกอบกับสูตรเฉพาะของทางร้านร้านนี้จึงเป็นสวรรค์ของคนที่รักกาแฟและขนมปังปิ้งจริงๆเลยครับเมนูที่ไม่ควรพลาดของที่นี่เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับก็อย่างเช่นกาแฟสดนมข้น โกโก้ร้อน ชานมเย็น นมน้ำผึ้ง ขนมปังปิ้งสังขยาใบเตย ขนมปังไอติม ขนมปังชินนามอน ขนมปังชาเย็น และยังมีแซนด์วิชที่แสนอร่อยไม่ว่าจะเป็นแซนด์วิชสังขยา แซนด์วิชทูน่า และแซนด์วิชแฮมลาวาชีส โอ้โห ร้านกาแฟและขนมปังปิ้งที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพแบบนี้ หาทานกันไม่ได้ง่ายๆนะครับท่านผู้ชมครับ
อืมก็น่าสนใจอยู่นะคุณผู้ชมร้านบางหวานไม่รู้จะโฆษณาชวนเชื่อกันอีกหรือเปล่าใครก็พูดอย่างนี้เท่านั้นแหละคุณสมบัติของร้านกาแฟ แต่ว่า มันก็น่าพิสูจน์ ร้านกาแฟบางหวานจะเป็นร้านกาแฟร้านแรกของรายการอร่อยเลิศประเสริฐศรีได้หรือเปล่า เสร็จฉันแน่
อาจารย์ภูมิใจต้องให้ดูดี อร่อยเลิศประเสริฐศรี
ช่วงนี้สนับสนุนโดย ท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงที่แล้วอาจารย์ยิ่งศักดิ์ของเราได้ค้นพบร้านบางหวานร้านกาแฟและขนมปังปิ้งชื่อดังในย่านพระรามเก้านะครับอยู่ปากซอยพระรามเก้าซอยสี่สิบเก้านี้เอง เรามาดูกันนะครับว่าร้านบางหวานจะสามารถเป็นร้านอร่อยเลิศประเสริฐศรีประจำสัปดาห์นี้ได้หรือเปล่าไปดูกันเลยครับ
โอ้โห อยู่ซอยเดียวกับร้านยอดลาบเป็ดร้านอร่อยเลิศประเสริฐศรีร้านที่หนึ่งของเรานี่นาเขาบอกว่าอยู่ขวามือ อ๋อตายนี่ไง อ๋อบางหวาน ตาย ผิดหวังจังเลย ร้านมันเล็กกระจิ๊ดเดียว มันป้อมยามมาเปล่าเนี่ยแต่ว่าไม่ได้นะร้านเล็กๆตกแต่งน่าเอ็นดูน่าเอ็นดูใครๆก็อยากเข้า แปลงร่างแล้วก็เข้าไปดูกันดีกว่านะ จะแปลงเป็นอะไรดีแล้วให้มันหวานอย่างเงี้ยบางหวานเราก็ต้องแปลงแบบหวานๆนะ <laughs>
อำนาจนิรันดร์แห่งจันทรา จงสำแดงฤทธาณบัดนี้
สาวน้อยน่ารักผู้พิทักษ์ความรักและความยุติธรรมตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะมาลงทันแกเองสวัสดีค่ะเราคือเซเลอร์มูนสาวน้อยนักรบ วันนี้ เราจะมาร้านบางหวานเพื่อจะมาดูซิว่ามีอะไรเลวร้ายซ่อนอยู่หรือเปล่าถ้ามีเราจะจัดการด้วยอาวุธร้ายของเรานี่ไง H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  ว้าว ตายนี่เหรอร้านบางหวาน น่ารักดีจังเลยสำรวจร้านก่อนดีกว่า อุ๊ย ง่ายจังเลยร้านเล็กสำรวจเสร็จละ นั่งดีกว่า น้องมีอะไรอร่อยบ้างคะ
รับอะไรดีครับ
อุ๊ยมีให้ติ๊กด้วยเหรอ อาหารมาแล้วเริ่มจากเครื่องดื่มก่อนนะคะมีทั้งร้อนและเย็นเลยอันนี้ก็เป็นชานมเย็นนะคะ
คลายร้อนกันก่อนนะครับกับชานมเย็น
เขาใช้วัตถุดิบดีดีมีคุณภาพนะคะ กาแฟบางหวานปั่นค่ะ
ต่อกันด้วยกาแฟสดนมข้นบางหวานปั่น
อันนี้นะคะอันนี้เป็นนมน้ำผึ้งร้อนนะคะ
แก้วนี้ต้องลองนะครับนมน้ำผึ้งร้อน
หอมน้ำผึ้งจังเลยอันนี้นะคะเขาเรียกว่าโกโก้นมสดร้อนค่ะ
แก้วนี้ถูกใจคุณผู้หญิงมากเลยครับโกโก้นมสดร้อน
อุ๊ยตายใส่ช็อกโกแลตเยอะมากขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ยตายเกิดมาไม่เคยเจอจริงหรือเปล่าเนี่ย อือหือ ตายแก้วหนึ่งช็อกตายไปเลยนะคะเนี่ยเกิดมาไม่เคยเจอช็อกโกแลตเยอะขนาดนี้เลย ตายเป็นก้อนๆอย่างนี้เลยเหรอ แก้วหนึ่งใส่เป็นกิโลเลยมั้ง พวกกาแฟหรือพวกนมเนี่ยไม่ว่าจะร้อนหรือเย็นมันอยู่ที่ความเข้มข้นนะที่ร้านบางหวานเนี่ยเขาเข้มข้นสุดๆเลย เอาล่ะคราวนี้ก็ถึงตาขนมปังแซนด์วิชสารพัดแล้วก็ขนมปังร้านแปดเลยนะเริ่มจากขนมปังชาเย็น
มาทานของเย็นๆกันบ้างนะครับปังชาเย็น
หืม ชื่นใจทำไมหอมชาจังเลยอ่ะเขาใช้ชาอะไรทำอ่ะ อืม อืมเซเลอร์มูนชอบจังเลย เย็นเย็น อือ เย็นขึ้นหน้าผากเลยค่ะ ขนมปังไอศครีมก็มีนะไม่ใช่แค่ขนมปังน้ำแข็งเป็นขนมปังเย็น
ต่อด้วยจานนี้ครับปังไอติม
ดูสิ ขนมปังไอติม อือหือ อันนี้เข้มข้นสุดๆเลย อันนี้เป็นซินนามอนนมข้น
จานนี้ต้องสั่งเลยนะครับปังชินนามอนนมข้น
โอ้ยหอมซินนามอนมากมากมาก อือหือ ลมหายใจจะสดชื่นตื่นเช้ามาไม่สีฟันมากินอันนี้เสร็จนะปากหอมไปสามวันจ้ะ หอมหอม มาถึงแซนด์วิชแล้วอันแรกเนี่ยเป็นแซนด์วิชลาวาชีสก็ใช้มอสซาเรลล่าอย่างดีแล้วก็ใช้แฮมด้วย
สุดยอดแซนด์วิชของที่นี่นะครับแซนด์วิชแฮมลาวาชีส
มันมีเชดดาร์มอสซาเรลล่าแล้วก็ใส่แฮมอีกต่างหากตายน่ารับประทานมาก อือหือ อร่อยค่ะ เซียนขนมปังสังขยาต้องมาเจอที่นี่แซนด์วิชสังขยาบางหวาน
ปิดท้ายกันด้วยแซนด์วิชสังขยาบางหวานครับ
สังขยาที่นี่เขาไม่ได้ใส่แป้งเยอะแยะนะคุณ แช่ตู้เย็นเสร็จแล้วมันก็ไม่แข็งเป็นปึกด้วย อือหือตายตาย อร่อย ไม่เคยกินที่ไหนเลยอร่อยขนาดนี้ เซเลอร์มูนชอบค่ะ สรุปแล้วนะคุณผู้ชมและบางหวานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกาแฟหรือจะเป็นขนมปังของเขาก็ใช้วัตถุดิบดีอร่อยเข้มข้นทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมมาเถอะนะถึงแม้จะร้านเล็กๆก็เถอะมาแล้วคุณภาพขับแก้วรับรองอย่างชานมเย็นเนี่ยอร่อยอร่อยแก้วดีกว่าน้อง
ได้ครับแต่ต้องขอแก้วด้วยนะครับ
อ้าวก็ใส่แก้วใหม่มาสิ
อ๋อน้ำแข็งเราหมดครับเดี๋ยวเราไปเติมให้ครับ
น้ำแข็งหมดแล้วทำไมไม่สั่งน้ำแข็งมาเก็บไปล่ะ
เราสั่งตอนเช้าทีเดียวเลยครับ
ฮะ น้ำแข็งหมดสั่งวันละหนเดียวอะไรกันเนี่ย อิ่มแล้ว ไม่กงไม่กินมันแล้วล่ะไปหาเจ้าของร้านดีกว่าเนาะ คุณพี่คะ
ครับผม
เออคุณพี่ไม่ทราบเข้าแถวรออะไรกันคะ
เนี่ยมารอสั่งของกลับบ้านเนี่ยครับ
เหรอคะ
ช้ามากเลยผมมารอชั่วโมงกว่าแล้วนะครับยังไม่ได้เลยครับเนี่ย
แล้วทำไมพี่ไม่โทรมาสั่งก่อนล่ะคะ
เขาไม่ให้โทรอะครับเขาบอกให้มาซื้อเองอะครับ
ตายเข้าแถวรอกันขนาดนี้ร้านก็เล็กเล็กทำอะไรกันอยู่ล่ะเนี่ย ตายกินของเย็นๆไปตั้งเยอะคุณชาญชัยไปไหนก็ไม่รู้เซเลอร์มูนปวดฉี่แล้วว่าพี่เออเซเลอร์มูนปวดฉี่อ่ะห้องน้ำอยู่ไหนคะ
ครับผม อ๋อร้านเราร้านเล็กไม่มีห้องน้ำครับต้องไปเข้าข้างหน้าปั๊มนู่นนะครับ
ฮะ ไม่มีห้องน้ำให้เซเลอร์มูนไปฉี่ที่ปั๊มเหรอโอ้ยคุณชาญชัยคุณชาญชัยอยู่ไหนคะ สวัสดีค่ะ คุณพี่คือคุณพี่ชาญชัยเจ้าของร้านบางหวานที่แสนจะน่ารักนี่ใช่ไหมคะ
อุ้ย ใช่แล้วครับน้องเป็นใครครับเนี่ยแต่งตัวเปรี้ยวเชียว
ตายคุณพี่ไม่เคยดูการ์ตูนญี่ปุ่นเหรอคะ ลองทายดูสิคะการ์ตูนญี่ปุ่นตัวผู้หญิงที่น่ารักที่สุดและแก่นเฟี้ยวที่สุดคือใครคะ
อ๋อใจโกะน้องใจแอนในการ์ตูนโดราเอมอนใช่ไหมครับ
จะบ้าไงเพ่ใจเกาะอะไรจะสวยขนาดนี้เซเลอร์มูนรู้จักป่ะเซเลอร์มูนเซเลอร์มูน
อ๋อเซเลอร์มูนเองเหรอครับเนี่ยคิดว่าผีขนุนที่ไหนคิดว่าผีขนุนที่ไหนว่าแต่เซเลอร์มูนมีธุระอะไรกับผมเหรอครับ
ก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะจะบอกว่าขนมปังกับกาแฟร้านคุณพี่อร่อยอร่อยนะคะแต่ว่าคุณพี่ก็มีข้อเสียต้องปรับปรุงนะคะอย่างเช่นกระดาษทิชชูเนี่ย แบบนี้เขาไว้ใช้ในห้องน้ำนะคะเช็ดก้นค่ะเขาไม่ได้เอามาไว้ใช้ในร้านอาหารไปเช็ดมือหรือเช็ดปากนะคะ
ผมว่ามันก็เหมาะกับปากเซเลอร์มูนดีนะครับเนี่ยเช็ดก็สะอาดดีด้วยลองดูดีไหมครับ
บ้าเอาไว้เช็ดปากเธอคนเดียวเถอะตายคุณผู้ชมเจ้าของร้านร้านนี้ถ้าจะพูดไม่รู้เรื่องซะแล้วต้องแปลงร่างกลับดีกว่า คุณชาญชัย อาจารย์ยิ่งศักดิ์
อุ้ยอาจารย์นี่ใช่เองเหรอครับเนี่ยเล่นปลอมตัวแบบเนี้ยผมขนหัวลุกหมดเลยอาจารย์สวัสดีครับ
จะขนหัวลุกทำไมยะฉันออกจะเหมือนเซเลอร์มูนตัวจริงเนี่ยคุณชาญชัยปรับปรุงร้านตามที่ฉันบอกเถอะนะถ้าคุณชาญชัยเชื่อฉันแล้วปรับปรุงได้ภายในสามวันนะฉันจะเอาป้ายอร่อยเลิศประเสริฐศรีมาให้คุณเป็นป้ายมาตรฐานของร้านอาหารและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณน่ะเป็นร้านกาแฟร้านแรกของป้ายอร่อยเลิศประเสริฐศรีเชียวนะ
โอ้โหป้ายอร่อยเลิศประเสริฐศรีเหมือนร้านยอดลาบเป็ดฝั่งตรงข้ามนะครับป้ายที่นี่แล้วลูกค้าแน่นร้านทุกวันเลยใช่ไหมครับเอาสิครับอาจารย์ผมต้องทำยังไงบ้างครับถึงจะได้ป้ายนี้
เห็นไหมคุณผู้ชมใครๆก็อยากได้ป้ายอร่อยเลิศประเสริฐศรีของเราทั้งนั้นนะเนี่ยคุณชาญชัยข้อเสียของร้านคุณก็มีตั้งหลายอย่างนะ
โอ้ท่านผู้ชมครับร้านบางหวานจะยอมปรับปรุงร้านตามที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์บอกหรือเปล่าพักสักครู่เดียวแล้วกลับมาชมกันต่อนะครับ
อาจารย์ภูมิใจต้องให้ดูดี อร่อยเลิศประเสริฐศรี
อร่อยเลิศประเสริฐศรี
ช่วงนี้สนับสนุนโดย
เอ๊ะอาจารย์นิสาบอกให้เราทำห้องน้ำในร้าน ร้านก็เล็กนิดเดียวไม่รู้จะทำมันทำไมไปเข้าห้องน้ำหน้าปากซอยก็หมดเรื่อง เอ๊ะว่าไปก็ปวดเหมือนกันนะเนี่ยไปห้องน้ำดีกว่า โอ้ยปวดจริงๆเลย
พี่ไปไหนครับ
ไปห้องน้ำหน้าปากซอยหน่อย
ห้องน้ำหน้าปากซอยโหปิดครับตรงปั๊มใช่ไหมผมเลยไปตั้งสองกิโลกว่าน่ะ
โอ้ยสองกิโลเลยเนี่ยจะทันไหมเนี่ย เห็นทีจะต้องสร้างห้องน้ำตามอาจารย์ยิ่งศักดิ์ซะแล้ว
และแล้วการแก้ไขปัญหาก็เริ่มขึ้นนะครับ เริ่มจากปัญหาน้ำแข็งที่หมดเร็วเกินไปนะครับก็มีการสั่งน้ำแข็งมาให้เพียงพอกับความต้องการของลูกค้าในแต่ละวันนะครับเพียงแค่นี้จะไปเวลาไหนก็มีน้ำแข็งทานแล้วเห็นไหมครับ ปัญหาเรื่องที่ร้านไม่มีห้องน้ำนะครับก็จัดการสร้างห้องน้ำใหม่ซะเลยครับแหมแค่นี้ลูกค้าก็สะดวกสบายไม่ต้องไปเข้าห้องน้ำถึงปากซอยแล้วเห็นไหมครับแถมห้องน้ำก็ยังสะอาดสะอ้านน่าใช้มากๆเลยนะครับ ปัญหาเรื่องทิชชู่เช็ดปากเช็ดมือบนโต๊ะนะครับที่จากเดิมเป็นทิชชู่ม้วนไม่น่าใช้เอาซะเลยก็จัดการเปลี่ยนใหม่เป็นกระดาษเช็ดมือเช็ดปากแบบที่ใช้กันบนโต๊ะนะครับเห็นไหมครับน่าใช้ขึ้นเป็นกองเลย ปัญหาเรื่องการเข้าคิวซื้ออาหารนะครับซึ่งรอนานมากๆก็เปลี่ยนใหม่ถ้าคุณอยากซื้อของกลับบ้านก็โทรมาสั่งก่อนนะครับทางร้านก็จะบอกกำหนดเวลาว่าอีกกี่นาทีให้มารับเพียงเท่านี้คุณลูกค้าก็ไม่ต้องเสียเวลารอนานอีกต่อไปแล้วครับ
อร่อยเลิศประเสริฐศรี
แหมสามวันผ่านไปพ่อชาญชัยนี่น่ารักนะทำห้องนงห้องน้ำเสร็จ กระทัดรัด
อาจารย์สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีจ้ะผู้ตายอุตส่าห์มาเข้าห้องน้ำไม่เห็นอีกเหรอนี่สามวันสร้างส้วมเสร็จเหรอตายเหมือนหนังไทย
สร้างเพื่ออาจารย์เลยครับเนี่ย
จริงเหรอ
ทีมร้านครับ
อ๋อมีน่าละขนาดใหญ่ใหญ่ฉันพลิกตัวแทบไม่ได้เลย น่าจะกะไซส์ฉันมากกว่านี้หน่อยเข้าใจร้านมันเล็กแต่มีห้องน้ำก็ถือว่าดีที่สุดแล้วนะนี่คุณชาญชัยฉันกลับไปนั่งคิดนะร้านของคุณนะก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะจะมาขายของถูกๆเนี่ยมันก็ไม่คุ้มกับค่าเก้าอี้เราต้องมีชามเด่นชามดังเมนูเด็ดเมนูดังขายเราได้ราคาฉันก็เลยไปคิดมาหนึ่งเมนูคุณสนไหม
ครับ สนใจครับ
ฉันว่ามันอร่อยนะแล้วไอเดียกิ๊บเก๋เชียวเหมาะกับใบหน้าเกาหลีแบบคุณมาฉันจะสอนคุณมานี่เร็วเข้า
ครับผม
ส่วนผสมที่สำคัญก็คือกล่องนี้
ครับ
ต้องใช้แบบ non dairy แบบนี้นะก็ตรานี้ด้วยนะ
จังหวะหัวใจ ของฉัน มันขึ้นอยู่กับเธอ เธออยากให้เป็น อย่างไร มันก็เป็นอย่างใจ อยากจะให้ เดินหรือหยุดอยู่ ไม่ว่าจังหวะไหน ฉันก็ทำให้เธอได้ การเต้นของหัวใจ ฉันอยู่ที่เธอ ไม่มีเหตุผลที่คนอย่างฉันจะไม่รักเธอ แต่มีเหตุผล มากมายที่ฉันยอมทำเพื่อเธอ เมื่อใจ
เสร็จเรียบร้อยแล้วขนมปังกาแฟเย็น สูตรนี้มีที่เดียวในโลก แล้วก็มีที่เดียวในเมืองไทยที่ร้านบางหวานเอาให้คุณเลย
ขอบคุณครับ
ยกนิ้วโป้งให้อร่อย คุณชันชัยคุณว่าขนมปังกาแฟเย็นน่าจะขายได้ไหม
ครับ ขายได้ครับ
นะมันอากาศร้อนๆแบบนี้ใครๆก็อยากจะรับประทานวันเกิดอาจจะไม่อยากเป่าเค้กก็อาจจะอยากจะมาเป่าขนมปังกาแฟเย็นก็ได้ถ้าเอาเทียนปักนะ
ครับผม
อืม คุณชันชัยก็ผมเผ้าหล่อดีนะ <laughs> ไปทำสีไฮไลท์หน่อย Oasis ให้คุณที่สี่พยาห้าร้อยบาทจ้ะ
ครับ ครับ
ขอบคุณครับรับเลยครับ
ครับ
แล้วก็มีตำราอาหารแล้วก็ขนมดีๆนะ Food News กับ Food Paper มอบให้คุณอีกอย่างละหนึ่งเล่ม
ขอบคุณครับ
ฉันเห็นถ้วยชามบางใบก็ไม่ค่อยสวยนะ ร้านคุณน่ะ เอาสวยๆไปใช้บ้างแล้วกัน Lovely Set ตราหัวม้าลายจ้ะ
ขอบคุณครับ
และยังมีผลิตภัณฑ์ของผู้สนับสนุนรายการ มอบให้คุณอีกรถปิกอัพหนึ่งเต็มร้านแน่เลย ขอประกาศให้ทราบทั่วกัน ว่าร้านกาแฟบางหวาน เป็นร้านอร่อยเลิศประเสริฐศรีร้านที่ เจ็ดสิบเอ็ด ของเรารับเลย เฮ้
และเพื่อเป็นการตอบแทนความตั้งใจของทางร้าน ทางร้านก็จะได้รับ ผลิตภัณฑ์ปรุงอาหารตราเด็กสมบูรณ์จำนวนห้าลัง น้ำมันพืชมรกตจำนวนห้าลัง ซอสมะเขือเทศสูตรเผ็ดตราแม็กฉับจำนวนสี่ลัง ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตราไบเล่จำนวนห้าลัง ผลิตภัณฑ์แป้งสาลีตา ที เอฟ เอ็ม จำนวนห้าลัง ผลิตภัณฑ์ตราโกกิไปใช้กันมากมายเลยครับ ตบท้ายด้วยผลิตภัณฑ์ตราหัวมาลายไปใช้กันฟรีๆ ช่วงคุยกับหมอข้างบ้าน
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะฮะช่วง คุยกับหมอข้างบ้านนะครับวันนี้เนี่ย จดหมายเนี่ยเข้ามาทางรายการเยอะแยะไปหมดเลยนะครับที่อยู่ในมือของของผมเนี่ยนะครับ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ทวงบัตรเครดิตไม่ใช่ อ่ะอันนี้จดหมายจากคุณตุ้มแกบอกว่าแกอยากจะรับประทานอุ้งตีนหมีเพราะได้ยินมาว่ามันเป็นยาอายุวัฒนะนะครับแล้วก็ทำให้อายุยืนแข็งแรงแล้วก็เพิ่มสมรรถภาพอะไรบางอย่าง นะครับคำถามนี้น่าสนใจทีเดียวเออหมอว่าจริงๆตามถ้าหลักหลักการแพทย์แล้วเนี่ยอุ้งตีนหมีหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันก็คงจะมีประโยชน์บ้างมีโปรตีนมีไขมันมันก็มีสารอาหาร นะครับหมอว่ามันก็จริงๆมันก็คล้ายๆอุ้งตีนไก่นั่นแหละนะแถวแครายนี่มีมีข้าวต้มตีนไก่อร่อยมาก นะครับลองหันมากินตีนไก่กันดีกว่านะหมอว่ามันก็คง แหมอาจจะทีเด็ดกว่าก็ได้นะนะคุณตุ้มลองลองดูก่อนดีไหมจริงๆนะครับคุณตุ้มผมคิดว่าถ้าอยากสุขภาพแข็งแรงเนี่ยนะครับนะสมรรถภาพทางหลายๆอย่างดีเนี่ย ผมว่าคุณตุ้มจะต้องทานอาหารที่เป็นประโยชน์ครบห้าหมู่ออกกำลังกาย แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือพักผ่อนให้เพียงพอนะครับไม่ทานแอลกอฮอล์หรือว่าสูบบุหรี่อะไรทั้งสิ้น นะครับ คุณตุ้มเนี่ยยังมีอีกคำถามหนึ่ง อ้าว ถามว่าถ้าอยากกินจริงๆจะซื้ออุ้งตีนหมีได้ที่ไหน เออหมอแนะนำว่า ไหนๆถ้าอยากอยากกินจริงๆเนี่ยแถวตอกซุงได้ข่าวว่าอร่อยหมอเคยเคยไปกินอร่อยมาก
หมอนั่นมันนั่นมันนั่นมันคากิแล้วครับคุณหมอ
อ่ะนั่นอ๋อนั่นนั่นอุ้งตีนหมูไม่ไม่ใช่อุ้งตีนหมีโอเค ก็เอาอย่างนี้คุณตุ้ม ผมสรุปนะ อย่าไปหาทงหาทานมาเลย บาปกรรม หวังว่าคุณตุ้มได้รับคำตอบแล้วก็คง พอใจนะครับแล้วก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
และแล้วในที่สุดร้านบางหวานก็สามารถฝ่าฟันอุปสรรคนานาประการจนได้เป็นร้านอร่อยเลิศประเสริฐศรีร้านที่เจ็ดสิบเอ็ดของเราจนได้นะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ แต่ภารกิจของอาจารย์ยิ่งศักดิ์และทีมงานยังไม่จบสิ้น ตราบใดที่ร้านอาหารอร่อยยังมีอยู่ทั่วทุกมุมโลก อาจารย์ยิ่งศักดิ์ยังคงต้องเหน็ดเหนื่อย ที่จะทำให้ทุกร้านกลายเป็นร้านอร่อยเลิศประเสริฐศรีให้จงได้ สู้ต่อไปนะครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ครับ
マットのジャングルに今日も嵐が吹き荒。